เรื่องของการแพทย์แผนไทยก็ไม่ได้ต่างจากการแพทย์แผนปัจจุบันในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆนะครับในเวชศึกษาเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาเรื่องความเป็นแพทย์ก็จะพูดถึงกิจ 4 ประการทางการแพทย์แผนไทยโดยกิจข้อที่1เนี่ยสำคัญเป็นอันดับต้นอันดับหนึ่งนะครับก็ว่าด้วยการรู้จักที่ตั้งแรกเกิดของโรคซึ่งตัวนี้จะทำให้เราต้องรู้จักร่างกายมนุษย์รู้จักการทำหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ในขณะที่ข้อ2ก็จะรู้ถึงการวินิจฉัยโรคว่าโรคนั้นเป็นยังไงขณะที่ภารกิจที่3ก็จะว่าด้วยเรื่องการรู้จักยาการใช้ยาการปรุงยารู้จักหลักเภสัชกรรมไทยและภารกิจที่4ค่อยรู้ว่าโรคแต่ละโรคนั้นจะเอายาอะไรมารักษาเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภารกิจเรื่องยาเรื่องสมุนไพรเนี่ยมาเป็นเบอร์3นะครับเบอร์1ของความเป็นแพทย์จะต้องมาจากที่เรารู้จักที่ตั้งแรกเกิดของโรครู้จักสาเหตุโรคซึ่งการจะรู้จักที่ตั้งแรกเกิดของโรครู้จักสาเหตุของโรคที่สำคัญก็คือต้องรู้จักร่างกายของคนเราทั้งในยามปกติและในยามของเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของธาตุเนี่ยก็มีธาตุในทางเคมีก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของสารบริสุทธิ์ที่มีหน่วยเล็กที่สุดเป็นอะตอมถ้าแบ่งแยกออกไปแล้วเนี่ยก็จะไม่แสดงความเป็นสารหรือเป็นธาตุนั้นๆละเช่นธาตุโซเดียมโพแทสเซียมไอโอดีนคาร์บอนออกซิเจนไฮโดรเจนแต่ในทางการแพทย์แผนไทยธาตุกลับตีความได้เหมือนกับอวัยวะที่สำคัญที่ต้องมีไม่สามารถขาดหายไปได้ถ้าขาดหายไปได้ก็ถือว่าพิการหรือไม่สมประกอบหรืออาจจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เซลล์ก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ที่ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ในตัวเองคงสภาพความมีชีวิตของเซลล์ไว้ได้เซลล์คือประกอบกันเป็นเนื้อเยื่อหรือทิชชู แล้วจากเนื้อเยื่อก็จะประกอบเป็นอวัยวะหรือออร์แกนและจากอวัยวะก็มาทำหน้าที่ร่วมกันเชื่อมโยงกันเกิดเป็นระบบอวัยวะหรือ organ system แล้วจากระบบอวัยวะต่างๆก็มาประกอบกันจนเป็นร่างกายของคนเราธาตุมีหน่วยที่เล็กที่สุดที่เรียกว่าอะตอมอะตอมตั้งแต่2อะตอมขึ้นไปเกิดเป็นโมเลกุลนี่คือธาตุเซลล์และร่างกายมนุษย์ในความหมายทางการแพทย์แผนปัจจุบัน คิดว่า คลิปนี้คงจะได้ประโยชน์ทำให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือองค์ความรู้ที่เป็นพื้นฐานทางด้านการแพทย์ทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทยซึ่งจะทำให้เราเข้าใจกลไกต่างๆการเกิดโรคด้วยความจำเป็นว่ามันไม่ใช่แค่เอายาดีๆมาใช้เอายาตำรับเอาสมุนไพรนู่นนี่มาใช้แค่นั้นนะครับแพทย์จะต้องเรียนรู้เรื่องร่างกายมนุษย์ด้วย